ตัวนี้เป็นตัว ISUZU D-MAX นะครับตัว2เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดา MT นะครับปี 2010จด2011 นะครับเป็นตัว Highlander ยกสูง Super Titanium นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนะครับ ราคาออกป้ายแดงตัวนี้อยู่ประมาณ 800,000 กว่านะอันนี้ผมขายแค่ 379,000 นะครับถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 2 เท่านะครับ ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับวันนี้เรามารีวิวรถสวยๆแล้วครับเปิดหัวไว้ก่อนเลยดีกว่าวันนี้เรามาอยู่กับสุดยอดรถที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งครับรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับ ISUZU D-MAX นะครับตัว 2.5 MT ปี 2011 ตัว Super Titanium นะครับออกรถ0บาทผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับวันนี้นะครับจัดโปรเลยนะครับรับประกันโครงสร้างรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยเช็คกันออกรถ0บาทนะครับทุกอาชีพสามารถซื้อได้นะครับจะทำงานประจำทำงานโรงงานค้าขายออนไลน์ทำไร่ทำสวนทำนานะครับขายของตลาดนัดทุกอาชีพสามารถซื้อได้เลยอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวเรามีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ไปวิ่งเซ็นบริการถึงบ้านเลยครับจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตพังงานะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นไปให้ถึงบ้านเลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู รอบคันเลยนะครับผมเปิดเม็ดอาร์ตรอบคันเลยครับเปิดดูโครงสร้างรถรอบคันเลยตัวนี้เป็นตัว D-MAX สีดำเงางามนะครับด้านหน้าขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วครับสวยงามนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแม็กนะครับแม็กเป็นตัว Cosmic นะครับลายตัวนี้ก็เป็นลายสุดฮิตเลยนะครับผมว่าจัดทรงคู่กับตัว D-MAX ตัวนี้ได้ลงตัวมากนะครับก็เป็นยางสเปคตัวนี้เป็นยางสเปค 265 756 นะครับก็คอ16นะครับทรงกำลังสวยเลยนะครับเป็นทรง4ประตูนะครับก็ จัดทรงสวยงามนะครับผมบอกเลยว่า ได้แม็กได้สภาพรถอย่างนี้ก็คุ้มแล้วนะครับรถมือเดียวป้ายแดงด้วยเป็นตัว Highlander ยกสูงนะครับ ไปเที่ยวสบายเลยนะครับมีบันไดข้างนะครับ ด้านซ้าย ไม่มีริ้วรอยไม่มีแผลสดนะครับเคลือบเงามาอย่างดีนะครับแม็กสวยงามนะครับสวยนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับด้านหน้าสวยด้านข้างสวยนะครับเรามาดูด้าน หลังกันนะครับด้านท้ายก็สวยนะครับขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีแผลนะครับตัวรถนะครับ ด้านท้ายไม่มีชนหนักนะครับดูเม็ดอาร์ยังอยู่รอบคันเหมือนเดิมนะครับดูนะครับไม่มีรอยจิ้มท้ายนะครับซ้ายสวยนะครับมาดูด้านขวากันนะครับสวยนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับแต่งให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับสวยงามนะครับ เรามาดูด้านขวากันนะครับดูด้านขวากันนะครับ นี่เห็นไหมนะครับสวยนะครับเงางามเหมือนเดิมนะครับ ถูกอย่างเดียวคงไม่พอต้องดีด้วยผมเปิดดูให้ดูคันหน้ารอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวตากล้องตามมาดูนะครับเปิดให้ดูรอบคันเลยนะครับ ดูภายนอกรถก่อนนะครับดูภายนอกรถก่อนนะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เพจยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแกะนะเพจไม่มีรอยแกะดูน็อตหกเหลี่ยมยังไม่เคยไขเลยนะครับดูเห็นไหมสวยเงางามเลยเอาแบบทุกซอกทุกมุมเลยเอาแบบกันอย่างนี้เลยให้ดูแบบจะๆเลยนะครับด้านซ้ายสวยเรามาดูด้านขวากันนะครับเห็นไหม สวยเงางามเลยถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยแล้วแบบจริงใจเลยเปิดให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยดูเป็นอาร์ตเลยนะครับ เดี๋ยวตากล้องเราไปดูด้านภายในกันนะครับเอาดูเบาะหลังก่อนก็ได้นะครับดูเบาะหลังก่อน นี่ภายในเป็นเบาะหนังด้วยตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีมก็สภาพใหม่มากสวยงามมากนะครับเอาไปสภาพพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับสวยจริงๆนะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดแบบให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แบบกิฟเลยนะครับเอาไปคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับออกรถ0 บาทจัดโปรผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเองนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะ ครับทีเดียวติดเลยนะครับทีเดียวติดเลยนะครับ CD MP3 กระจกไฟฟ้านะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่แค่130,000เองครับรถมือเดียวป้ายแดงก็ถือว่าใช้น้อยมากนะถือว่าใช้น้อยมากนะครับ นะครับ นี่เครื่องเสียงแบบตึบๆอย่างเดียวเลยนะครับ ก่อนซื้อสบายใจแล้วบอกแล้วถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยนะครับเรารับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะหากตรวจพบรับประกันรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับตัวนี้เป็นตัว ISUZU D-MAX นะครับตัว2เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดา MT นะครับปี 2010.2011 นะครับเป็นตัว HI-LANDER ยกสูง Super Titanium นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนะครับ ราคาออกป้ายแดงตัวนี้อยู่ประมาณ 800,000 กว่านะออกป้ายแดงอยู่ 800,000 กว่าอันนี้ผมขายแค่ 379,000 นะครับถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 2 เท่านะครับแล้วตอนนี้จัดโปรพิเศษนะครับออกรถ0 บาทนะครับยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้กันออก0 บาทนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนรายได้2 เท่าของค่างวดทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะทำไร่ทำสวนทำนานะครับ ขายของออนไลน์ขายของตลาดนัดทุกอาชีพสามารถซื้อได้ก็ได้โปรนี้ไปเลยขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับจังหวัดไหนก็ซื้อได้นะจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตพังงาเดี๋ยวมีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วแบบสบายใจสุดตอนเรามีรับประกันโครงสร้างรถด้วยนะครับคนซื้อรถหลักๆแล้วหนึ่งหรือกลัวรถโดนชนหนักพลิกคว่ำผมรับประกันโครงสร้างรถนะครับสบายใจก่อนซื้อแล้วแต่กี้เปิดให้ดูเม็ดอาร์รอบคันนะครับสองเลยกลัวรถเสียรถพังเรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องซีล1 ปีรถเสียซ่อมฟรีเลยรถสตาร์ทไม่ติดมีบริการพ่วงแบตฟรีรถน้ำมันหมดวิ่งเติมน้ำมันฟรีรถเสียตอนคืนเรามีที่พักให้ฟรีด้วยรถเสียเรามีรถสไลด์ให้เลยฟรีเลย100 กิโลเมตรทั่วประเทศนะครับก็สไลด์ไปได้เลยนะครับขับไปอีก45 วันนะครับ และเฉพาะในไลน์นี้นะครับเฉพาะในคลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเราจะผ่อนจริงเท่าไหร่เราช่วยผ่อนอีก 2,600 งวดผ่อนปกติเดือนละออกรถ0 บาทผ่อนปกติเดือน 7,900 ผมช่วยผ่อน 2,600 งวดหรือเดือนละ 5,900 นะครับเอาแบบสบายใจไปเลยนะครับก็ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้ทักเข้ามาคอมเมนต์หรือทักเข้ามาข้อความก็ได้ว่าสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานที่ปรึกษาฝ่ายขายคอยดูแลให้เลยนะครับงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com